ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
ขายดิบขายดีขายดิบขายด
ร้อีนไหมคะ ว้ายว้ายนี่แกสองคนหยุดหยุดหยุดอะไรคะไหว้ซะ ไหว้ทำไมอ่ะ ก็นี่ไง มะเขือเทศ โอ้ยคุณนายมุกใหม่มากเลยค่ะนี่เล่นไม่อายแม่ค้าเลยอะ โอ๊ย คุณนายลงมาลงมาอุ้ยระวังค่ะเดี๋ยวมันชกเอานะคะอะไรยะ ก็นี่ไงผักกาด โอ้ยบ้าผักกาดอะไรมาอยู่ในร้านส้มตำ
ลงมาเลยค่ะลงมาเลยค่ะ
อะไรอะ
ต้องระมัดระวังเลยนะคะต้องถือแบบประคับประคองเลยค่ะ
อะไรอะ
นี่ไงคะเพราะมันคือมะเขือเปราะ
สนุกอะสนุกอะมีใครจะเล่นอะไรอีกไหมอะฉันชอบ
นี่ สนุกกันพอหรือยังฮะ ถ้าไม่ซื้อก็ไปไกลๆเกะกะหน้าร้าน
ซื้อไหมคะดุจังเลยนะซื้อสิยะฉันจะเอาส้มตำปู2 ถุง
อ่ะเสร็จแล้ว
ทำไมเสร็จเร็วจังอะ
ไวเหมือนโกหกเลยอะ
จะซื้อไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อก็ไปไม่ได้งอนะ
ซื้อจ้ะนี่จ่ายตังค์เขาไปสิได้ค่ะแหมมีตังค์ซื้อหรอกไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยคุณนายคะ
อะไร
คือเอามือออกจากกระเป๋าไม่ได้อะ
นี่เป็นอะไรยะ
แบงค์พันไง
โอ้ยกาเล่นยายแก่
ตลกดีจังเดี๋ยวก็ทุบด้วยหรอก ตลกจังเลย ไม่ผมไม่ขายแล้ว
ทำไมไม่ขายแล้วล่ะคะ
แม่ค้าเป็นไร
ฉันโดนเหรียญบาทไง เป็นไงหาหรือเปล่า
ไม่หานะ
โอ้ my god
เดี๋ยวคุณนายเดินไปก่อนเดี๋ยวหนูขอกู้เงินกับทิพยประกันชีวิตก่อนนะคะ
หยุด นี่เธอละบ้าหรือเปล่าจะกู้เงินต้องไปกู้ธนาคารนู่นสิมากู้กับทิพยประกันชีวิตบ้าหรือเปล่า
โอ้โห คุณพี่ขาคุณพี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะรู้หรือเปล่าคะว่าตอนนี้ทิพยประกันชีวิตเขามีโครงการปล่อยเงินกู้ตามกรมธรรม์โอ้โหเสริมสภาพคล่องในช่วงโควิด -19 แล้วฉันเนี่ยนะเป็นลูกค้าทิพยประกันชีวิตเรียบร้อยแล้วฉันก็สามารถกู้เงินตามสิทธิ์กรมธรรม์หรือนำมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ออกมาใช้จ่ายเพื่อเสริมสภาพคล่องในช่วงโควิด -19 ได้นี่ขั้นตอนการกู้นะง่ายมากๆไม่ยุ่งยากแถมได้เงินไวด้วย
ใช่แล้วและถ้าเธอสนใจอะนะติดต่อ call center ไปเลยที่เบอร์ 021185555 หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ทิปไลฟ์ของทิพยประกันชีวิต
โอ้ยโอ้ my god เลิศมากเลยอ่ะ
สาธุ
อะไรคะคุณนาย
มะเขือเทศ
ยังเล่นอยู่
ตลกจังเลยมาจ่ายค่าส้มตำ
อุ้ยลืมค่ะ